แป้งจี่ครับผม
แป้งจี่เหรอคะ
แป้งจี่ข้าวเหนียวดำครับ
แป้งจี่ข้าวเหนียว ทำจากอะไรบอกได้ไหมคะ
ได้ครับ เป็นข้าวเหนียวดำครับ แล้วก็มะพร้าว
ค่ะ
ครับผม
ข้าวเหนียวดำกับมะพร้าวใส่น้ำตาลด้วยใช่ป่ะ
มีครับผม
อ๋อ น้ำตาล ทราย
ขายเป็นพวกแป้งจี่ขนมครกสิงคโปร์ครับ แล้วก็พวกขนมไทยต่าง
อ๋อ เดี๋ยวบอกบอกที่อีกทีตลาดอะไรนะคะตลาด
ๆอ่าตลาดสดเสรีเดอะไนน์พระรามเก้าครับ
ตลาดสดเสรีเดอะไนน์พระรามเก้า
ครับผม
เดี๋ยวดูทางนู้นทางนู้นสีเขียวคืออะไรนะคะ
อันนู้นขนมครกสิงคโปร์ครับ
ขนมครกสิงคโปร์
อ่าเพราะว่าเขาจะเรียกกันขนมครกใบเตย
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องกลับมันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมต้องกลับครับ